โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz นะฮะ กับเกม Summoners War Chronicle นะฮะ วันนี้ก็กำลังฟาร์มอยู่นะฮะในพื้นที่ใหม่นะครับ ที่เข้ามาในอัปเดตล่าสุดนะครับ นั่นก็คือแดนฮีโร่นั่นเองนะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะ ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับแดนฮีโร่กันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มันเป็นยังไงแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างนะในพื้นที่ใหม่ตรงนี้นะครับอ่ะโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ย จากที่เราเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ย เราจะยังไม่สามารถเข้าได้นะ ก็คือเรายังเราจะยังไม่เห็นวาร์ปที่จะเข้ามาในพื้นที่ใหม่นะเราจะต้องไปรับ quest ก่อนนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยก็คือ quest ตัวนี้ฮะ quest สำรวจพื้นที่นะครับ Class Run นะฮะแล้วก็อันสุดท้ายตัวนี้นะครับ โลกแห่งรอยร้าว อันเนี้ยก็ตัว quest เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากนะ มันก็แค่เราก็แค่วิ่งคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็เราก็วิ่งไปหาจุดวาร์ปแค่เนี้ยก็ก็เสร็จแล้วนะก็แล้วถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จทั้งหกเนื้อเรื่องเนี่ย ระบบก็จะเปิดแดนฮีโร่ให้เราเข้าไปเล่นได้นั่นเองนะครับผม อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีปลดล็อกแดนฮีโร่นะ อ่าทีนี้สำหรับวิธีมาอันนี้หมายถึงว่าแบบอ่ะเราอยู่ที่เมืองเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมกดกลับเมืองก่อนนะฮะอ่ะผมกดกลับเมืองก่อนนะครับ แล้วแบบอ่ะถ้าเกิดว่านะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแดนฮีโร่เนี่ย วิธีมานะครับก็คือเราจะต้อง ต้องอย่างเงี้ยกดเปิดแผนที่ขึ้นมานะ คือเราเราไม่ต้องไปหาเองนะ แบบว่าไม่ต้องวิ่งไปเองนะครับสำหรับไอตัวแดนฮีโร่เนี่ย กดแผนที่ขึ้นมานะครับ เนี่ยเราก็กดตรงนี้ฮะแดนฮีโร่ตัวเนี้ยนะครับอ่ามันก็ขึ้นหน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งไอแดนฮีโร่เนี่ยมันมีทั้งหมด มันมีทั้งหมดห้าที่นะ ก็จริงๆมันก็คือ map เก่าที่เราเคยผ่านมาแล้วแหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่แยกออกมานะ โดยที่ monster ในนั้นอ่ะ มันจะโหดกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเอฟเฟกต์ในพื้นที่ด้วยนะครับ อ่าเนี่ยอย่างอย่างเช่น ตอนนี้ผมอยู่ที่เอย่านะครับ ก็มีเอฟเฟกต์พื้นที่ทำให้ธาตุไฟเนี่ยทำ damage เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังได้รับ damage ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราควรใส่ใจในเอฟเฟกต์พื้นที่ในแต่ละในแต่ละแผนที่ด้วยนะครับ เพราะว่ามอนมันค่อนข้างโหดอะแล้วมันตีแรงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาธาตุที่ชนะเอาต้องบอกว่าเอาธาตุที่มันกำหนดว่ามันจะลด damage และทำ damage เพิ่มขึ้นเนี่ย เอาไปฟาร์มดีกว่านะครับ แล้วก็ทีนี้นอกจากเอฟเฟกต์ในพื้นที่เนี่ย สิ่งที่เราจะได้รับนะครับ นี่นี่เลยฮะ ก็คือมันจะได้รับเป็นเป็น rune เลยนะฮะแล้วก็มี แล้วก็มีตัวนี้ตัวนี้คือสัญลักษณ์ธาตุซึ่งในแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันอย่างที่เอย่าอย่างเงี้ยก็จะได้ธาตุลมนะครับเนี่ยจะเห็นว่าไอ้ตรงสัญลักษณ์กับไอ้ตัวชนิด rune ที่มัน drop เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็อันที่สี่อันที่สี่คือเศษ rune เวทมนต์ตัวนี้ก็เอาไปสร้าง rune ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวนี้ฮะหนังทนทานซึ่ง drop จากพวกบอสกับ mini boss นะฮะไอไออันเนี้ยเราก็จะเอาไป craft ชุดได้นั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น ของที่ drop ในนี้นะฮะ อ่าทีนี้สมมุติว่า อ่าเดี๋ยวเรากดไปนะคือสมมุติว่าเราจะไปในพื้นที่ไหนเนี่ยเราก็แค่กดเลือกแผนที่แล้วก็กดไปนะครับมันก็จะ auto ไปให้นะฮะ ก็คือเราไม่ต้องเดินไปเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับ ของที่ drop แล้วก็วิธีเข้าไปในแดนฮีโร่นั่นเองนะครับเนี่ยจะเห็นว่า กดปุ๊บมันก็จะ auto เราไปให้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่า พอเราเข้าไปข้างในเนี่ย นอกจากการฟาร์มปกติแล้วเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างนะฮะ อ่ะ ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยการฟาร์ม monster ปกติเนี่ยแนะนำให้มี monster ที่มี skill หมู่ในการฟาร์มนะครับเพราะว่า อย่างไอ ไอแผนที่ข้างนอกเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมย้ายแนวก่อนนะ คือไอแผนที่ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเราจะมีมอนต้องบอกว่าเราจะตีมอนแค่ทีละ สองถึงสาม ตัวนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในเนี้ยเนี่ยจะเห็นว่า monster มันโจมตีเองหมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยถ้าเราวิ่งไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราอาจจะอาจจะต้องรับมือกับ monster เนี่ยมากถึงประมาณ ห้าตัวสี่ตัวห้าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้น
Unable to use.
ก็ ควรจะเอา monster ที่ชนะธาตุมานะฮะ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะอาจจะตายได้นะเพราะว่ามันตีค่อนข้างแรงนะฮะ โอเคนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการฟาร์มปกตินะครับก็ ก็แนะแนะนำให้มีแบบ ตัวที่ชนะธาตุแล้วมี skill หมู่นะฮะมันก็จะฟาร์มได้ ค่อนข้างง่ายขึ้นนะก็ช่วยได้เยอะนะ เพราะเราจะต้องรับมือกับ monster ที่จำนวนเยอะกว่าสามตัวนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูในสิ่งที่ต้องทำกันนะครับก็ กดเข้ามาในหน้าต่างนี้เหมือนเดิมนะในหน้าต่างแดนฮีโร่นะครับ มันก็จะมีพวก มันก็จะมีเนี่ยข้อมูลพื้นที่นะฮะมี quest นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งออกมาก่อน อ่ะตรงนี้นะครับ นอกจากการฟาร์มนะครับก็จะมี quest ตัวนี้ซึ่ง quest ตัวเนี้ย แต่ละแต่ละแผนที่เลยเนี่ยจะเห็นว่ามันมันมีทุกแผนที่เลยนะครับเป็น quest รายสัปดาห์นะครับซึ่ง อันแรกเนี่ยคือการตี monster ปกตินะครับก็ ก็คือไป auto farm ได้ปกตินะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองคือจะเป็น mini boss นะครับ ซึ่ง mini boss เนี่ยมันจะเกิดเป็น มันจะเกิดเป็นแบบว่าเป็นช่วงเวลา ก็คือเราจะต้องดูนะว่ามันจะเกิดมาตอนไหนนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือบอสบาโฟเมตซึ่งบาโฟเมตเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด จะมีทุกพื้นที่เลยนะ จะเป็นบอสบาโฟเมตเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นคนละธาตุนะครับ ซึ่งวิธีการดูว่า mini boss กับบอสสำหรับ quest ที่สองกับ quest ที่สามเนี่ยซึ่งเป็น quest รายอาทิตย์เนี่ย มันจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็นี่เราก็มาดูในในแท็บของบอสนี่เลยนะ เนี่ยมันก็จะบอกว่าตัวไหนกำลังจะปรากฏขึ้นมาตอนไหนนะครับ ซึ่งบาโฟเนี่ยมันจะมันจะมี cooldown ค่อนข้างนานเป็นวันเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ลองตรวจสอบเวลาดีๆนะครับว่า ว่าเราจะต้องมาตีเมื่อไหร่นะครับอ่ะก็พยายามหาเวลาว่างมานะ เราก็จะได้ของตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นนะฮะเนี่ยนอกจากนอกจากไอ้พวกสัญลักษณ์ craft rune เนี่ยมันก็ยังมีสัญลักษณ์เอาไว้ปลดเลเวลของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะทำนะครับผม โอเค ทีนี้พอเราฟาร์มได้ของมาแล้วเนี่ยไอ้สัญลักษณ์ไอ้หินสลัก rune เนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับ ก็เข้ามาที่เมนู rune ตรงนี้นะมันเอาไปเอาไว้สร้าง rune นะครับ ก็เข้ามาที่เมนู rune นะครับ กดไปที่แปรธาตุตัวนี้นะฮะแล้วก็สร้าง rune นะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันมันก็จะใช้ตัวนี้นะฮะเศษ rune เวทมนต์ที่เราฟาร์ม drop มานะฮะแล้วก็ศิลาสวงสวรรค์นะครับ เศษ rune แล้วก็เนี่ยหินสลักก็คือจะใช้ rune ละสองธาตุนะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็จะบอกว่า rune ชนิดไหนใช้หินสีอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราไปฟาร์มมานะครับอ่ะทีนี้ไอ้ rune พวกเนี้ยมันก็มีกำหนดอีกว่าอันนี้ผมเอาแค่เฉพาะห้าดาวระดับตำนานนะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะเวลาเรา craft อะเราก็เราก็ craft ห้าดาวสีส้มถูกไหมเพราะว่ามันคุ้มสุดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ rune ห้าดาวเกรดตำนานสีส้มเนี่ยมันกำหนดชนิดละสิบนะครับเนี่ยจะเห็นว่าอย่างอันเนี้ย rune Blade นะครับมันของผมยังสิบอยู่นะผมยังไม่ได้ craft เลยนะครับแต่ว่า rune Blade ตัวเนี้ยผม craft ไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับมันก็เหลือเก้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ความขยันของเราแล้วว่าเราจะฟาร์มไอหินสลักเนี่ยมา craft rune จนครบจนครบเซตได้หรือเปล่านะหมายถึงว่าครบตามจำนวนที่มันที่เขากำหนดมาสิบอันได้หรือเปล่านะนี่ก็คืออยู่ที่ความขยันของเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามเก็บตรงนี้ให้ครบนะเพราะว่ามันเป็นการเติบโตใน ไอ ดี ของเราเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองสักเม็ดหนึ่งแล้วกันนะ อ่าอย่างสมมุติว่า อ่า craft มาเม็ดนึงปุ๊บเราแบบไม่เอาเม็ดนี้อ่ะมันออฟไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรที่จะย่อยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยนอกจากการสร้างรูนแล้วเนี่ยเรายังสามารถประกอบรูนตรงนี้ได้นะครับซึ่งการประกอบรูนเนี่ย อ่ามาถึงการประกอบรูนนะครับอ่าอย่างสมมุติเม็ดนี้เราไม่เอานะก็ ก็กดก็ใส่เข้าไปนะใส่ประกอบรูนเข้าไปนะครับซึ่งการประกอบรูนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ ใช้เซตรูนเหมือนกันเลยนะครับสามเซตนะอย่างสมมุติว่าผมใส่เนี่ยสมมุติผมใส่อย่างเงี้ย มันก็จะออกมาเป็นรูนเซตเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าผมใส่แบบว่ารูนชิ้นที่มันเซตที่มันไม่เหมือนกันนะอ่าอย่างสมมุติว่า สมมุติใส่ อ่าสมมุติใส่ไปแบบเนี้ย อ่าอันนี้ไม่เอานะ อ่าสมมุติว่าเราใส่ที่มันไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมหาอันที่แบบมันไม่ค่อยสวยก่อน อ่าอย่างสมมุติอันนี้ไม่เอาเนี่ยใส่รูนที่มันเซตที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็จะสุ่มมันก็สุ่มรูนใหม่ออกมาให้เราเลยนะฮะ อ่าอันนี้พอได้อยู่นะพอได้พอได้มีมีหลบอะไรเงี้ยก็ แล้วก็ออฟหลัก เอช พี ด้วยนะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อได้ใช้นะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ รูนที่สร้างมาถ้าเกิดว่ามันไม่สวยไม่เป็นไรนะเรายังมีประกอบรูนอีกนะก็โอกาสได้รูนดีๆเนี่ย มีค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นเลยนะก็เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับว่า ในรายอาทิตย์ตรงเนี้ยพยายามเก็บให้ครบนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างก็เอามาปล่อยฟาร์มมอนไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับหาหินสลักรูนไป craft รูนให้ครบต่ออาทิตย์นะครับผม อ่ะโอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดของแดนฮีโร่นะครับแล้วก็ สิ่งที่จะต้องทำ ในหนึ่งอาทิตย์ในแดนฮีโร่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ